ศรัทธามั่นคงจิต ศรัทธา ความเชื่อ ความเลื่อมใส ความเชื่อมั่นในสิ่งดีงาม ความเห็นชอบ ศรัทธามี4ประการคือ 1. กรรมศรัทธา คือเชื่อในเรื่องของกรรม 2. วิบากศรัทธา คือเชื่อวิบาก หรือเชื่อผลของกรรม 3. กรรมสกตาศรัทธา คือเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน และ 4. ตถาคตโพธิศรัทธา คือเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า สิ่งที่อยากเน้นก็คือ ตถาคตโพธิศรัทธา คือเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มั่นใจในองค์พระตถาคตว่า ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ ทรงพระคุณทั้ง9ประการ ตรัสธรรม บัญญัติวินัยไว้ด้วยดี ทรงเป็นผู้นำทางแสดงให้เห็นว่า มนุษย์คือเราทุกคนนี้ หากฝึกตนด้วยดี ก็สามารถเข้าถึงภูมิธรรมสูงสุด บริสุทธิ์หลุดพ้นได้ ดังที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญไว้เป็นแบบอย่าง ศรัทธามั่นคงจิต การที่ผู้บำเพ็ญ ผู้มีจตุรัตนะ ให้ส่งผลกรรมสามคือ กาย วาจา และใจของตน เป็นหนึ่งเดียวกับจตุรัตนะได้นั้น คือความเลื่อมใสศรัทธาอย่างจริงใจต่อจตุรัตนะ ต้องปฏิบัติครบบริบูรณ์4ประการดังนี้ 1. ใจเดียวซื่อสัตย์ต่อคุรุจารย์หรือวัชรจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 2. อนันตการไม่เสื่อมคลาย 3. ไม่ถือสิ่งอื่นใดเหนือจตุรัตนะ 4. เคารพศรัทธาเต็มเปี่ยม 100% นี่แหละคือสัมมาวิชชาพระยูไล ที่จะทำให้กรรมสาม กาย วาจา ใจสรรพสัตว์ เป็นกรรมสามโพธิสัตว์ได้สมหมาย สำเร็จธรรมบรรลุมรรคผลได้ง่าย กุศลผลบุญและปัญญาญาณเหลือขนานับ ข้อปฏิบัติ4ประการดังกล่าว ปฏิบัติ 100% บำเพ็ญไม่กี่เดือนบรรลุธรรม สำเร็จผลพ้นเกิดตาย บุญกุศลไพศาล ปัญญาญาณไม่สิ้นสุด ปฏิบัติได้ 90% บำเพ็ญหลายปีถึงสำเร็จ กุศลผลบุญมากมาย อิสระพ้นเกิดตาย ปฏิบัติได้ 80% 10 ปีขึ้นไปกว่าจะได้ ผลบุญผลกุศลมีมากได้มหาปัญญาญาณ อิสระพ้นเกิดตาย ปฏิบัติได้ 70% ต้องใช้เวลาบำเพ็ญหลายสิบปี พลานิสงส์แห่งบุญก่อเกิดอิสระพ้นเกิดตาย ปฏิบัติได้ 60% บำเพ็ญจนกระทั่งใกล้หมดลมหายใจถึงสำเร็จหลุดพ้นได้ นักบำเพ็ญส่วนใหญ่อยู่ในภาวะเช่นนี้ ปฏิบัติได้ 50% กุศลผลบุญไม่ส่งผลในปัจจุบันชาติ การหลุดพ้นห่างไกลลิบลับมองไม่เห็นฝั่ง ปฏิบัติได้ต่ำกว่า 50% ไม่นับเป็นศิษย์ตถาคต ตามคตินิยมนิกายรับวัชรยาน ถือว่าวัชรจารย์เป็นองค์แทนพระรัตนตรัย ทำหน้าที่สืบศาสนจักรอาณาจักรพุทธจักรมรรคผลนิพพานในฝ่ายสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียว รวมทั้งเป็นศูนย์รวมของมหาบริสุทธิคุณ มหากรุณาธิคุณ และมหาปัญญาธิคุณ ที่จะเสริมพลังให้ได้จากปวงเหล่าต้นธาตุต้นธรรม โดยเฉพาะพระมหาไวโรจนะพุทธเจ้าปฐมธรรมกาย วัชรจารย์จึงมีความสำคัญต่อความสำเร็จกิจทั้งทางโลกและทางธรรมของศิษย์มากที่สุด ผู้ที่เป็นศิษย์ ต้องเคารพเลื่อมใสศรัทธาองค์วัชรจารย์เป็นเอก นอบน้อมเชื่อฟังโอวาทคำสั่งสอน การบรรลุธรรม ย่อมเกิดผลและสำเร็จง่าย ด้วยเหตุนี้ นิกายลับวัชรยาน จึงสักการะบูชา องค์วัชรจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมเป็นจตุรัตนะ ต่างกับนิกายเปิดที่มีเพียงพระรัตนตรัยเท่านั้น ยิ่งองค์วัชรจารย์ที่เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูร หรือมหาโพธิสัตว์ ผู้กลับชาติมาสืบสานศาสนจักรอาณาจักรพุทธจักรแล้ว ย่อมมีวิชาและพุทธานุภาพ ขอเพียงกรรมสามกาย วาจา ใจ สามารถสื่อถึงกันและกัน มิฉะนั้นถึงมีวิชาและพลังเสริมจากต้นสาย ก็ไม่อาจสามารถนำประโยชน์ใหญ่หลวงให้กับศิษย์ได้ ดังกล่าวนี้เพื่อให้เรามีศรัทธาและความเคารพในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ บิดามารดาของเราก็เป็นพระอรหันต์ของลูก พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างนั้นเป็นความจริง เราจึงจำเป็นจะต้องกราบไหว้บูชา เป็นการระลึกถึงพระคุณของท่าน ครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน การที่เรามีความรู้ในปัจจุบันนี้ได้ ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ ผู้มีความรู้สั่งสอนเรา เราจึงได้รู้ ไม่มีใครรู้ขึ้นมาเอง ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ทั้งสิ้น แม้จะทางโลกก็ตาม ยิ่งทางธรรมด้วยแล้ว ยิ่งสำคัญมาก เพราะการที่ครูบาอาจารย์ไม่รู้ หรือรู้ผิดๆแล้วมาสั่งสอนเราผู้เป็นศิษย์ เราก็ต้องรู้ผิดตามไปด้วย ต้องหลงผิดตามไปด้วย เมื่อครูบาอาจารย์ยังไม่รู้แจ้งเห็นจริง จะไปสอนศิษย์ให้รู้แจ้งเห็นจริงได้อย่างไร นี่ให้ทำความเห็นอย่างนี้ให้ถูกต้อง ฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ด้วย เหมือนกับตัวอาจารย์นี้ไม่เคยคิดว่าให้พวกศิษย์หรือใครๆกราบไหว้อาจารย์นักหนา เพราะในความคิดความนึกในใจของอาจารย์ไม่มีสิ่งเหล่านี้ เพราะไม่ได้ยึดถือโลกธรรมแปดอันมี ลาภยศสรรเสริญ สุข ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น เสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทา และทุกข์ก็เช่นเดียวกัน อาจารย์ก็ไม่เดือดร้อนอะไรทั้งสิ้น เพราะเป็นโลกธรรมแปดซึ่งมีฝ่ายดีสี่ฝ่าย และฝ่ายไม่ดีสี่ฝ่าย ในการสั่งสอนของอาจารย์ ก็เพื่อเป็นแบบแผนให้ศิษย์มีปัญญา ถ้าศิษย์ไม่เคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดา มารดา และครูบาอาจารย์แล้ว จะไปเคารพอะไร เมื่อมีศรัทธาในการเคารพกราบไหว้บูชา อันเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีรู้คุณแล้ว ก็จะช่วยให้จิตใจของเราผ่องใสเป็นสิริมงคล ก่อนที่เราจะปฏิบัติพุทธวิชาขั้นต่อไป ขอเน้นว่าการศึกษาพุทธวิชา เป้าหมายที่แท้จริงคือ หลุดพ้นจากการเกิดดับ ไม่ใช่เพื่อหลงอยู่ในอภิญญาทั้งห้า เป้าหมายของการศึกษาพุทธะ คือการเจริญบุญบารมีและปัญญาบารมีไปพร้อมกัน การเจริญทั้งสองสิ่งนี้ต้องอาศัยศรัทธา ปณิธาน ปฏิบัติ และศีล สมาธิ ปัญญา ศรัทธา คือความเลื่อมใสศรัทธา ต้องมีจิตที่เลื่อมใสจริง ไม่ใช่การหยั่งเชิง ถ้ามีจิตที่ไม่เลื่อมใสจริง ก็จะไม่สำเร็จธรรม เราผู้เป็นอาจารย์จะไม่สอนเธอ ปวงพระพุทธโพธิสัตว์ก็จะไม่ประทานพรให้แก่เธอ มีจิตที่เลื่อมใสจริง จึงจะมีการตั้งปณิธานที่แท้ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาแท้แม้เจอพายุพัดกระหน่ำก็ไม่หวั่นไหว เมื่อมีศรัทธาจิตจึงคิดว่า ต้องทำอะไรเพื่อผู้อื่น โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน มีพฤติกรรมเหมือนดังพระโพธิสัตว์ เพราะเหตุนี้ จึงเกิดการตั้งปณิธานจิต เมื่อมีการตั้งปณิธานจิตแล้วจึงมีการปฏิบัติ ถ้าแม้แต่การตั้งปณิธานก็ไม่มีเธอจะไปปฏิบัติได้อย่างไร ฉะนั้นเมื่อมีจิตที่ตั้งใจปฏิบัติธรรมจริง รู้ว่าต้องทำอย่างไร จึงจะมีการกระทำที่แท้จริงเกิดขึ้นซึ่งก็คือการปฏิบัติ ด้วยเหตุนี้จึงเรียกรวมกันว่าศรัทธาปณิธานและปฏิบัติ เมื่อมีศรัทธาปณิธานปฏิบัติ แล้วเข้าสู่การบำเพ็ญภาวนา คือศีลสมาธิปัญญา ศีลคือศีลวินัยของพวกเรา ซึ่งคือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม จิตตั้งมั่นตามพระธรรมคำสอนไปปฏิบัติ ขณะเดียวกัน ยังต้องนำสิ่งที่ตนเองเรียนไปสอนแก่ผู้อื่น ให้พวกเขาเป็นผู้มีความสุข นี่คือขั้นพื้นฐาน ขั้นต่อไปค่อยมากล่าวถึงการเจริญพรหมวิหารสี่ เจริญมหาโพธิจิต เจริญบารมีหก เมื่อปฏิบัติตามนี้ ก็เป็นธรรมดาเองที่จะต้องได้รับพรอันสุดประเสริฐ เป็นธรรมดาที่จะได้รับพลังความสามารถที่สูงส่ง กระทั่งว่าสามารถเข้าสู่สภาวะแห่งอริยะโดยการบำเพ็ญของตนเอง และสามารถบรรลุหลุดพ้นจากการเกิดดับตลอดจนเกิดอภิญญาต่างๆฉะนั้นพวกเราศึกษาพุทธะก็เพื่อหลุดพ้นจากการเกิดดับเพื่ออภิญญาทั้งหกเพื่ออภิปัญญา ชีวิตมนุษย์ดังความฝัน ขอให้ทุกคนไตร่ตรองพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นการทำความดี หรือทำความชั่วล้วนเป็นแค่ความฝัน แต่เราหวังให้ชีวิตของพวกเธอเป็นฝันที่ดีอย่าเป็นฝันร้าย ให้เป็นฝันของคนดีเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวไม่ขั้นครามเป็นคนที่มีคุณธรรมทำทุกอย่างเพื่อสรรพสัตว์เพื่อปวงชนเพื่อสรรพชีวิตในจักรวาล เธอต้องเป็นคนเช่นนี้ พระพุทธโพธิสัตว์จึงมาประทานพรให้ พระอาจารย์ก็จะรักใคร่เธอ ดีต่อเธอ ก็จะถ่ายทอดความสามารถให้ เธอจึงจะสามารถกลายเป็นอริยะได้ พวกเธอจงตั้งมั่นอยู่ในความไม่เห็นแก่ตัว ปฏิบัติตนตามหลักธรรม พวกเธอก็จะได้รับบุญบารมีและปัญญาบารมีแน่นอน พุทธธรรมมีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ธรรมในวันนี้แค่กล่าวถึงการศึกษาพุทธะ ก็เพื่อเจริญบุญและปัญญาบารมี ได้รับผลของบุญและปัญญา และการจะได้รับมรรคผลนี้ ต้องเริ่มจากศรัทธา ปณิธาน ปฏิบัติ และศีล สมาธิ ปัญญา นี่เป็นแค่ขั้นพื้นฐานของผู้เริ่มปฏิบัติธรรม ไม่ใช่การปฏิบัติขั้นล้ำลึก เมื่อพูดถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ทุกคนก็ผวาว่า มากขนาดนี้จะศึกษาไหวหรือ ไม่ต้องกลัว ขอเพียงทุกคนอย่าทำความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ขอเพียงปฏิบัติให้เหมือนดังพระโพธิสัตว์กวนอิม ใช้มหาเมตตา โปรดช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ยอมเสียสละตนเอง มิให้ผู้อื่นเดือดร้อน เสียสละตนเอง เพื่อช่วยผู้อื่น เมื่อมีความประพฤติเช่นนี้ ย่อมเป็นคนที่พร้อมด้วยคุณธรรม สิ่งใดๆ ก็ย่อมได้รับอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ